กลายเป็นประเด็นร้อนในขณะนี้ที่ต้องตามกันต่อค่ะคุณผู้ชม จากกรณีที่ปอเปี๊ยะกาลเวลาผู้ประกาศสาวชื่อดังที่ได้ออกมาเผยข่าวเมาส์ที่ว่าเกิดอะไรขึ้น ดาราหนุ่มโร่ฟ้องแฟนเก่าที่เป็นดาราสาวรุ่นใหญ่ทำเดือดร้อน เอารถหรูไปซ่อนไม่ยอมผ่อนจนฝ่ายชายจ่อถูกฟ้องค่ะโดยฝ่ายชายนะคะก็เผยเพิ่มเติมที่ว่าหลังจากเลิกลากับนักแสดงรุ่นใหญ่ตนได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ โดยฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและก็บ้านซึ่งเป็นชื่อของฝ่ายชายไว้ และรับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุดต่อมาพบว่าทั้งบ้านและก็รถยนต์หรูนะคะที่นักแสดงรุ่นใหญ่เนี่ยขอเอาไว้ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือน จนทำให้บ้านเนี่ยถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิตนะคะ ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากอดีตแฟนนักแสดงคนดังกล่าวไม่ยอมผ่อนต่อ และได้นำรถเนี่ยไปหลบซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืนทำให้ตนได้รับความเดือดร้อนจึงมาขอความช่วยเหลือทั้งนี้นะคะได้มีการเปิดเผยในภายหลังว่าคนในข่าวก็คือฟร้องศุภกิจนะคะอดีตแฟนเด็กของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเอ้ชุติมาที่เลิกรากันไปเมื่อปีที่แล้ว โดยฝ่ายชายนะคะระบุว่าตอนที่เลิกกันเนี่ยถูกกล่าวหาฝ่ายเดียวก็ยอมทนเพราะอีกฝ่ายเนี่ยมีอิทธิพลสื่อแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเพราะเดือดร้อนหนักถึงขั้นถูกฟ้องอยู่รอมร่อนอกจากนั้นนะคะฟร้องศุภกิจค่ะก็ได้ไปเข้าร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดนะคะโดยฟร้องศุภกิจค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนว่าพอดีผมเป็นอดีตแฟนเก่าพี่เอเราตกลงกันไว้ว่าพี่เอเนี่ยเขาจะเอารถแล้วรถเนี่ยเป็นชื่อผมแล้วพี่เอเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนสัญญารถด้วยตกลงว่าพี่เอเนี่ยจะเอาไปผ่อนต่อแต่พอพี่เอเนี่ยเอาไปได้ประมาณสามเดือนนอกนั้นคือไม่ผ่อนเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมไม่ได้ผ่อนไฟแนนซ์เลยแล้วเขามาตามที่ผมหลังจากที่เลิกรากันไปแล้วก็ไม่ได้ผ่อนเลยตอนนี้เอารถไปซ่อนไม่ยอมคืนผมติดตามจากเพื่อนจากทุกคนแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมคืนเขาบอกเขาจะเอาส่วนต่างแต่มันไม่ได้ซึ่งผมก็เสียอยู่ดีผมต้องการเอารถไปคืนอย่างเดียวเลยเพราะผมไม่อยากโดนฟ้องร้องไม่อยากมีปัญหาทางเครดิต ส่วนบ้านตอนนี้โดนยึดไปแล้วตอนแรกพี่เอเนี่ยเขาทำสัญญาทั้งบ้านทั้งรถว่าเขาจะผ่อนต่อซึ่งผมก็ยอมเปลี่ยนได้ทุกอย่างแต่เขาไม่ยอมทำตามที่ตกลงกันไว้คือไม่ยอมเปลี่ยนชื่อและไม่ยอมผ่อนต่อเหมือนเขาแกล้งตอนที่ผมเลิกกันไปตอนเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเขาก็ไปอยู่แล้วก็ไม่ยอมผ่อนต่ออีกเลยประมาณ สามถึงสี่ เดือนมาแล้วแต่ตอนนี้เขาก็ย้ายออกไปแล้วและทางพ่อแม่ผมก็ไม่ยอมให้ผ่อนต่อก็คือจะเอาบ้านคืนแบงค์ไป จากประเด็นนี้นะคะทำให้ทางด้านเอ้ชุติมาค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ถึงดราม่าในครั้งนี้นะคะโดยเผยจะเตรียมแถลงเร็วๆนี้ซึ่งได้เผยว่าเรื่องทั้งหมดในอดีตรอฟังเอมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทีเดียวนะคะแล้วเจอกันค่ะตามด้วยอีโมจิไฟลุกนะคะ และวันนี้ล่าสุดนะคะเอ้ชุติมาค่ะก็ได้เผยผ่านข่าวบันเทิงเที่ยงของช่อง Workpoint นะคะว่าพี่เคยดูแลเขามาหกปีกว่าทั้งหมดที่เขาพูดให้พูดไปและรอพี่แถลงทีเดียวเพราะคนอย่างพี่พี่ทำอะไรมีหลักฐานให้รอแถลงทีเดียวและประชาชนที่ว่าพี่อยากให้ฟังความจากพี่ด้วยไม่ใช่ฟังความข้างเดียวเพราะพี่ทำอะไรพี่มีหลักฐานอยู่แล้วดังนั้นการที่เด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วมีบ้านมีรถได้ทุกคนคงคิดได้คงไม่ใช่เงินตัวเองแน่ๆในเมื่อเขามีคนช่วยเหลือใหม่แล้วดังนั้นคุณจะฟ้องหรือคุณจะแฉกลับหรือฟ้องกลับไม่เป็นไรทุกอย่างต้องมีข้อมูลมีหลักฐาน เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เดือดละอุไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะเอ้ชุติมานะคะจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเร็วๆนี้บอกเลยว่างานนี้มีละอุแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ